กูเล่นตัวนี้แหละ <laughs>
สองนอต อันติเมตเนี่ย
ไอ้นี่มันต้องเล่นไอ้นี่มันต้องเล่นรูนแล้ววะหรือก็รูนเวทแบบชาวบ้านเขา
ก็รูนเวทนั่นแหละ
แทงไวแทงเวทเวทไวเวทเลือดเจาะเวทไวเจาะเวทเลือดเจาะเวทไวดีกว่า
ตั้งแทงมากมันเลย
แล้วเมื่อไหร่ส skin มันจะมาสักทีวะอ้าวแล้วนี่เฮียอะไรนี่ แล้วไงแล้วไหนมันมีเอ็นเน็ตวะเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นฟอเรนติเนียลอยู่ไม่ใช่
กูยังไม่เห็นเลยเหี้ยไม่มีตัว
เฮียการ การการวิวัฒนาการการวิวัฒนาการแบบใหม่
ตัวป้องกัน
มันต้อง up skill อะไรวะ หนึ่ง เฮ้ย
skill หนึ่งเลยวะ
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูแค่จะเล็ง skill ยังมันปล่อย skill ไม่เฉยเลยไก่อ้าวเอาเปิดมาก็ไก่เลย
มันต้องกดค้างมันเอาไว้แบบกดลากค้างไว้
สวัสดีจ้าเนาะ
ไม่ใช่กดทีเดียว
หินเปล่าหมายถึง skin เกินสวัสดีครับ ภาษาคุยอะไรกันมึงคุยภาษาคุยอะไรกันเนี่ย skin สวย กูว่า skin มันสวยแต่ skin มึงแพงอ่ะตายเรียบร้อย skin สวยได้ kill แล้ว
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
skill นี้ทำอะไรได้อะ
ครับ
คืออะไร เอาไม่ตาย สวย ตาย
เฮ้ย
ไม่ตาย
เหี้ย
เออ อะไรของมึงวะ
ไหนมางองแงเลย
ไอ้ skill สองมันทำอะไรได้อะกูยังสงสัยอยู่เลยตอนเนี้ยแล้ว carry เฮียอะไรสองตัวเนี่ย
มันมันกด กดไฟศัตรูแล้วมันจะพลาดไฟแล้วเว้ยแล้วมันก็จะระเบิด
โอ้
ใส่ศัตรู
เหรอวะไหนลองดิ
ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆก็โดนระเบิดด้วย
กูตายห่าอะไรไอ้เหี้ย ตายดิตายตายเลยตายตายโอ้ไม่ตายวะเสียดาย โอ้ ว่างมาก
โอ้โหเยี่ยไหมอุมาหน้าหี่ผ่ายเลยเยี่ยไม่สตันกูแบบ กดนาทีไม่ทันอะ
อ๋อ อ๋อแล้ววะเอาเฮ้ย
ไม่เยี่ยเดินมาให้มึงเอามาไอ้สัส ขนาดกูออกซีซีกูยังไม่รอดเลยเหี้ย
อ๋อใช่อย่างนี้นี่เองเฮียมีเวลาที่บอกแอสเซสดิตาย หิวจัด
เที่ยว เที่ยวไปแต่บ้านกันนู้นนี่เหี้ย เอาว่ามาแล้ววะ
ลืมเติมเลน
ไม่เป็นไรเลยกูจะเกิดเนี่ย
เออกูขอโทษกูมาช้าเองอะ
ลืมเติมเลน
หมายถึงใคร
มึงเข้าเองไงเหี้ย
หมายถึงใครไม่รู้เลยกูขอโทษไปก่อนแล้วกัน นี่เฮียอะไรกันนี่ ใครอยู่ข้างในวะ
เลนล่างสุดไม่ไปแล้วเลนล่าง
โอ้ยอ้า
เป็นใต้น้ำไหมสัส
ไม่มาช่วยมึงก็ลงไปเลนล่างเถอะขอร้อง ไปแล้วเว้ย
เออ สกัดสกัดสกัด
อ้า
ตาย
อ้า
ไอตัวบาง ไอตัวบาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮียไอ้สัตว์ใครเปิดตาอะไร เอ้า
เป็นเหี้ยอะไรกูวะโอ้ย อ้าว
มึงยืนกลางแมสเลยอะ แล้วคาเฟนี่กูทำอะไร มึงจะตีอะไรกันแน่กูถามจริง
อุ้ยไอ้เหี้ยลูเคฟซีเป็นควยอะไรกูบ้างวะ
มีพุ่งไหมล่ะ
บักอาดไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยอะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ย ว่าเหี้ยอะไรก็ทีละตัวทีละตัวอยู่บ้า
ซ้อน
กูเพเลยสัตว์
กูจะไม่เดินลัดป่ากูจะไม่เดินลัดป่าจะไม่เดินลัดป่าตรวจป่าตรวจป่าตรวจป่า ไม่มี
แกนดาไม้ลอย
เอ้าโอ้ยเฮี้ยกูโดนเฮี้ยอะไรจะตายเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 รอช่วยคนก่อน
วงบางไอ้เหี้ยกูบอกเลย วงบาง บางชิบหายอ่ะ
กูรอช่วยคนแป๊บนึง
แทงแทงนี่เออเอา เอา
เอ้า What the fuck
ตัวนี้สี่ตัวอะไรวะ
มีหน้าไงก็ก็ชื่อมันก็บอกอยู่เฮีย
นี่กูจำไม่ได้แต่เอ้ย
เฮ้ยเฮียมันเอายันนู่นแล้ว
ไม่เลิกอีก
โอ้เฮีย
มาดิสดมาดิเอาแล้วกูตันเหี้ยอะไรกูหนาเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ย ไปอย่าไปยุ่งกู
ไอ้เหี้ย แล้ว อะไรวะเปิดแบบเดียวบ้านกูเตียนลื่นไปจะดีเลยแล้ววะ
ไม่มีใครไปการยีนาทำห่าอะไรไม่รู้ไปไหนไม่รู้ วิชาหายตัว ใช้กับคีปไปวะเนี่ยอ๋อใช้ได้นี่หว่า กูได้บูมสติ๊กแล้ว คราวนี้กูจะแรง
ไม่ไม่แรงเราบอกเลย ต้องท้ายเกมอ่ะ
นี่ไงท้ายเกมแล้วท้ายเกมของมันนะ
เฮียเป็นนิกเป็นนิกต่างเก้าพันพระเจ้า
ยีนากูแจกงั้นเฮียสู้ไม่ได้ก็ยังจะไปสู้ กูยังฆ่าใครไม่ได้เลย
โอ้ยเหี้ย ที่มันทุบแรงจัด โคตรแรงเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เบาเลยนะ
<laughs> ทะลุโลก
โอเค
ทะลวงปัตภี
เดินไปเลยสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมเออ
หวยเถอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแค่บินไม่เป็นมาตะอะไรชิบหาย
โดนไม่ตาย
ว้าว เฮ้ยสวยว่ะดึง อ้าวเป็นที่อะไร
กลางกลางเลยกลางเลยกลาง
มีคนมายืนแจกเอาหน่อย โอ้เตียเดมโคตรแพงไอ้สัตว์ จากหกร้อยขึ้นมาเป็นเอ้ยจากหกร้อยหกสิบขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยหกสิบไอ้เหี้ย ขึ้นนี่ ใครระเบิด ลองสักที เชียร์ไปบีไอ้สัตว์
น้องเป็นตัว
ไอ้เชี่ยไม่ตาย
จะวางพริกวะ จะวางพริก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยถอดเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
กูโดนเหี้ยอะไรตายวะสัตว์โคตร
อ้า อ้าว
แต่ที่ดาวเมดเวอร์ งง
มีกอเกิดมีกอเกิดก็เดินไปเปหน่อยก็ได
งง งง้
อ่าเรียบร้อย
ทำไมไม่ข้ามไปยิงฮีโร่เลยวะเฮ้ยเอ้ย
มีกอเกิดมี
ยิงคีมันได้ช่วยอะไรแล้วฮีโร่ยังอยู่ยิงอยู่เลย
มีมีกอเกิดแม่ง มีกอเกิดแม่งไม่ได้ทำอาหารอะไรเลยไอ้สัตว์ไม่ไปเปตัวอะไรเงี้ย